ทีนี้ไปดูเรื่องของการขับเคลื่อนการสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ ขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เดินหน้าสร้างเครือข่ายเยาวชนขับเคลื่อนองค์กรส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ลดปัญหาอุบัติเหตุในพื้นที่ค่ะ สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดอบรมโครงการเครือข่ายเยาวชนขับเคลื่อนองค์กรส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปีงบประมาณ 2567 รุ่นที่ 1 โดยมีนางพศมนเจตคลองสุขขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นประธานในพิธีเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยการสร้างแกนนำเครือข่ายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในสถานศึกษาซึ่งจะทำให้กลุ่มเยาวชนกลุ่มเป้าหมายในสถานศึกษาได้ตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและมีการเฝ้าระวังด้วยตนเองเกิดเป็นวินัยและวัฒนธรรมความปลอดภัยของทุกคนในสถานศึกษาช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุในพื้นที่และเยาวชนกลุ่มเสี่ยงของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้
ขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าจากข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะคะของจังหวัดนครศรีธรรมราชของศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนปีพุทธศักราช 2566 พบว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชมีจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนทั้งสิ้น 234 คนโดยเป็นผู้ประสบภัยที่เกิดจากรถจักรยานยนต์มากที่สุด90%หากแยกตามช่วงอายุพบว่าผู้ประสบภัยในช่วงอายุ 1-18 ปีมากถึง39%ดังนั้นสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงเลือก 6 อำเภอที่มีอุบัติเหตุสูงสุดในปีที่ผ่านมาเป็นกลุ่มเป้าหมายในการจัดการอบรมครั้งนี้ค่ะ
ได้เล็งเห็นในเรื่องของการที่เราจะป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุจากการใช้รถจักรยานยนต์นะคะเราก็เลยเล็งกลุ่มเป้าหมายว่าควรจะเป็นกลุ่มนักเรียนนะคะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเพราะเราดูจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนักเรียนนักศึกษาในช่วงตั้งแต่ 13 ถึง 19 ปีเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตจากการใช้รถจักรยานยนต์มากที่สุดนะคะเราก็เลยได้เลือกกลุ่มนักเรียนเนี่ยค่ะโดยลักษณะของการที่เราอยากจะให้เป็นตัวแทนของทางนักเรียนนะคะเขาเข้ามาอบรมเพื่อที่จะกลับไปสร้างเครือข่ายเขาเป็นแกนนำนะคะแล้วก็หลักก็คืออยากจะให้เขาไปทำในเรื่องของการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์